ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກັບຊ່ອງເขยหล่าเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าพี่น้องอย่าลืม แล้วก็ช่องน้องสละ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ มื้อนี้เฮาก็อยู่กับบ่าวยอด พี่น้องถามหาหลายเนาะ พี่น้องเพิ่นว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่าวยอดแน่ เดี๋ยวให้บ่าว
สวัสดีป้าลุง
คันว่างแล้วไปหาเด้อ สิพากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ พี่น้องเพิ่นว่าเขยหล่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่าวยอดแน่ อยากเห็นบ่าวยอดกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าน้องดำ ผู้ใดผู้ใดเฮาก็เลี้ยงมาหมดเลย เดี๋ยวคันเพิ่นว่างเดี๋ยวให้เพิ่นไปหาเฮาพี่น้อง เฮาสิจัดให้เนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะมีหลายร้านรออยู่ ให้บ่าวยอดไปแล้วเฮาสิจัดให้เนาะ เพราะว่าคันในบ้านเจ้านี่มีอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ คันมีเฮาก็สิเลี้ยงอยู่พี้ แต่ว่ามันบ่มีพี่น้อง คันเพิ่นว่างให้เพิ่นไปเลย เฮาสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็ถามหาบ่าวยอด ไปหาบ่าวยอดแน่ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่าวยอดแน่ เลี้ยงได้อยู่พี่น้อง คันเพิ่นว่างให้เพิ่นไปโลดเนาะ เฮาสิจัดให้ คันว่างแล้วไปโลดเด้อ ส่วนหลายเพิ่นเอาน้องบ่ เอาน้องก็เอาน้องไปนำ คันอยากเลยไปโลด เดี๋ยวสิจัดให้ มื้อนี้ก็มาทัวร์สวนหมากพริกเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นหมากดกเลยเนาะ แต่ว่ามันยังบ่ทันสุกเนาะ เออ โตเป็นดอกก็มี กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าด ฉีกกะหญ้าอยู่ ใกล้สิได้ขายแล้วเด้นี่เนาะ ป๊าด ตัวนี้พี่น้องนี่ ใกล้สิได้ขายแล้วหมากพริกเพิ่น มื้อใดสิหดน้ำนี่
น้ำใกล้สิเบิดแล้ว
โอ้ย น้ำสิหมดเลยเนาะ แต่ไคอยู่มันเป็นหมากแล้วมันก็สิบ่เสียหายติเนาะ เป็นหมากเลยพี่น้อง เป็นหลายเลย ถือว่าคันเฮาสังเกตแบบนี้ก็ยังบ่อยากเห็นปานใดเนาะ เพราะว่ามันยังแดง เออ มันยัง โอ้ เขยหล่านี่เป็นคนแนวใดเนาะ เว้าผิดตลอด มันยังเขียว ต้องถ่าให้มันสุกมันจั่งสิงามเนาะ ไอ้ยอดเนาะ คันมันสุกนี่ ป๊าดโต เต็มต้น แดงเปล่าๆเลยแหละนี่ สลับกับสีเขียวส่ำสีงาม อันนี้มันเป็นหมากเลย แต่มันยังสีเขียวพี่น้อง ผู้งามอีหลี ลายเป็นลายเนาะ โครงการทางครอบครัวน้องดำ บ่าวยอด เฮาก็บ่ได้เห็นเพิ่นเหิงเลยแหละ เห็นอยู่แต่บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ ลางเทื่อก็มาเลย ต่างคนต่างมีเวียกนะ ฟ้าวเมือเฮาก็ได้ แต่มื้อนี้มาส่งน้องดำ น้องดำบ่ค่อยสบายเนาะ เพิ่นเมือแล้วเพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็เลยมาส่งเพิ่น โอ้ย จะอ่อนอีหลี คันแม่นว่ามันแดงนี่ส่ำสิงาม ตอนแรกข้อยคิดว่าหมากพริกใหญ่เด้ยอด ข้อยคิดว่าหมากพริกอันหน่วยใหญ่ๆ ผู้ส่ำนิ้วโป้งมือนั่นนะ บ่แล้วมันก็หมากพริกแบบเขาขายแถวตลาดนั่นแหละเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ได้ใหญ่เด้ ธรรมดาธรรมดานี่ แต่ว่าดกพี่น้องดก แต่น้ำติยังหมดเลย ผู้ยังบ่ออกก็มีนี่ ทางนี้ยังบ่เป็นฮอดดอก พัดน้ำพัดสิหมดเลย
มันงำกัน
เออมันงำต้นมะพร้าวเนาะ เอาอีกแล้ว <laughs> ต้นมะม่วง มันงำต้นมะม่วง <laughs> พี่น้องขอโทษ มันงำต้นมะม่วงมันก็เลยบ่อยากออก มันบ่คืออยู่นอกเนาะ คันอยู่นอกนี่โอ้ยซ้ำสิดกผู้ต้นน้อยๆก็เต็มต้นโอ้ยอยากให้มันฮอดสุกเร็วๆเด้เนาะประมาณอีก2อาทิตย์มันก็สิสุกติเนาะคิดว่าเด้ผู้แม่นหมดพี่น้องเอ้ยนี่ตรงหมากพริกเพิ่นเฮาก็เคยมาหดนำเพิ่นเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละคันเฮาจำบ่ผิด แต่ว่าต้นมะม่วงไผก็บ่เว้านะปีนี้คันมันจับเนาะหลายโพด
ดอกลาย
เออดอกหลายอีหลีคันมันจับนะซ้ำสิกินแล้วนะนี่แหละพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดหมากพริกปลูกหมากพริกขายน้ำนี่ก็สงสัยสิพอดีกับหมากสุกนั่นแหละคิดว่าเนาะคิดว่าน่าสิพอดีกับมันสุกสามเจ้าพี่น้องเอ้ยหมากพริกนี่มีสามเจ้า มีครอบครัวน้องดำแล้วก็มีอีกสองเจ้าเนาะครอบครัวบ่าวยอดแล้วก็มีอีกสองเจ้า นี่แหละแม่นหมดเลยนี่ถ้าแต่ให้มันสุกอย่างเดียวแล้วก็เก็บขายแล้วเด้เนาะเก็บขายเป็นหมากนี่แต่ว่าหรือว่าขายเป็นในเดี๋ยวนี้
เป็นหมากสุกเลยไป
แกะ เอ
เป็นกิโล
อขายเป็นกิโลเอาหมากแดงๆนะเนาะ
อ่า
ขายเป็นกิโล
คิดเป็นกิโลขาย
บ่แม่นว่าแกะขายแล้วตอนแรกเราเข้าใจว่าแกะในมันขายบ่แม่นเนาะขายหมากมันเลยเนาะ
อืม
แต่ขายเป็นกิโลอิหยังมากัดนี่บ่อย่าว่าว่าแบ้เขามากิน
อืม
อิหยังซะมันคือกัดมันคือขาด
บ้งกัด
เออบ้ง
อืม
มีบ้งเนาะ
อืม
โอ้ยแถวนี้มันอยากบ้งกัดอยู่นะแถวนี้เนาะเขตทางนี้มันใกล้ป่าบ่บ้งก็เลยกัดแต่เสียดายเลยใครแต่มันบ่เสียหายหลายผักแนวอื่นเพิ่นก็มีพี่น้องนี่หมากแตงก็กำลังสิเป็นหมากผักสลัดนี่บ่เว้ากินบ่ได้เลยดอกขมเลยเนาะขมเลยหมากแตงนี่กำลังสิเริ่มเป็นหมากเพิ่นจูบเอาได้น้ำนี่เพิ่นจูบขึ้นมาเลยนี่พี่น้องนี่จูบขึ้นมาเลยคันหิวนี่บ่ไหวมันไกลจูบขึ้นมาเลยอาทิตย์ละเทื่อหรือว่า2อาทิตย์เทื่อหนึ่งเนาะอาทิตย์ละเทื่อหรือ2อาทิตย์ เพิ่นก็ จูบใส่ จูบใส่ดูหลายก็บ่ได้ได้น้ำสิหมดปะ ก็ทางนี้มันยังเปียกอยู่ทางนี้ นี่ทางนี้ยังเปียกอยู่ โอ้จะอ่อนเนาะ งามพี่น้องงาม มะเขือเพิ่นก็อันนี้ปลูกกินนี่เนาะ มีอยู่ต้นหนึ่งก็โห
มาก็จะได้เปิดหาอยู่ใน
<laughs> บอก ใบมันใหญ่เนาะ
อ่า
มันก็เริ่มเป็น กำลังเริ่มเป็นหมากมีแต่หมากกัดปั๊วๆเลยนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักชีเวียด แนวแซ่บอันนั้นก็เนาะมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ภาพมันมัวก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ยต้นนี้อยากดกเป็นพิเศษเว้ย เต็มเลย นี่พี่น้องงามงามงาม เพิ่งเติบแล้วว่าปลูกนี่บ่คือว่า
อืม
2-3 เดือน4 เดือนเลยเด้เนาะ ประมาณ2 เดือนปลายเนาะ
อ่า
ประมาณ2 เดือนปลายพี่น้อง มักแต่งโตแบบนี้บ่เลี้ยวมาดู
อืม
บ่ เจ้าน่ะมักแต่งโตแบบนี้บ่
อ่า อ่า
มันสบายสบายบ่
อ่า
มันจังอัน บ่ยุ่งยากเนาะ
อ่า
อากาศแบบว่าสบายมื้อนี้พี่น้องอินดี้ขนาดบ่ขอดบ่ยอดเฮานี่
อากาศ
แต่งโตอินดี้
เย็นๆเนาะ
เออเย็นๆจังหน่อย บ่มักใส่ส่งขายาวบ่
บ่ค่อยนุ่งมันได้
บ่ค่อยนุ่งพี่น้องว่าเสื้อแขนยาวก็บ่ปานใดบ่
อืม
เออส่วนหลายมักแนวนี้โลดเนาะ
อ่า
เพิ่นมักแนวนี้พี่น้องเอ้ยเป็น
<laughs>
แบบแต่งตัวแบบอินดี้ขนาด กางเกงขาสั้นโลดส่งเสื้อแขนสั้นโลด โอ้ย เสียแต่มันบ่ทันหมากสุกเนาะคันหมากสุกนี่เฮาสิเลี้ยวไปแบบนี้นะ มันก็สิเห็นคักเนาะ มันสิแบบว่า
แดง
ใบผัดสีเขียวเนาะหมากผัดสีแดงโอ้ยซำสิงาม อันนี้มันยังสีคือกันเลย เบิ่งแนวหนึ่งคือว่ามันบ่เป็นหมากที่แท้หมากเต็ม แต่ว่ามันสีคือกัน บัดถ้าเช่าปลูกแล้วมันก็เป็นป่าได้นี่เนาะ แต่เขาเจ้าปลูกหยังซั่นนี่
บ่ได้ปลูกหยังมันเป็นป่าทางเอา
เออชุมเจ้านี่ทางนะ
อ่า
ทางกันเองบ่
อ่า สามคนทาง
จักมือจังเลยอ่ะนี่ทางนี่
10 กว่ามื้อ
ป่าน้องมันบ่ได้หน่อยเนาะ
ทาง อืม
พลังเธอก็ไม้ใหญ่เนาะ
ใหญ่ ตัดลง
นั่นอันนั้นแต่ว่าหมองทิ่มอยู่ตอนนั้นเนาะ
อ่า
หมองทางนี่ ทิ่มอยู่แถวข้างเนาะ พี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดก็ บ่มีรายได้เนาะเฮาก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ไป ถ้าอยู่บ่แม่นดินเฮา เขาก็เจ้าก็ให้เฮ็ดนำเนาะ ของพี่น้องกันอยู่นำกัน พ่อบ้านเพิ่นพาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านเพิ่นใจดี พาลูกบ้านปลูกหมากพริกขาย หารายได้เสริมเนาะ เฮาอยากมา เฮาอยาก บัดถึงเวลาเพิ่นเก็บ เฮาสิมาเบิ่งใหม่พี่น้อง เฮาอยากเบิ่งมันสีแดงน่ะนะ มันงาม ตอนนี้มันยังบ่งามปานใดเด้ มันสีบ่แดง มันสีคือกัน เห็นแต่ดอกมันนี่แหละ เหลียวไปเห็นแต่ดอกขาวจนพูนอยู่ แต่ว่าหมากมันยังบ่ทันแดง แต่หมากมันน่ะเต็มอยู่ แต่มันบ่ทันแดง สงสัยอีก 3-4 มื้อนี่ หรือว่า 2-3 มื้อนี่ สงสัยสิได้หด ใบมันอยากเหี่ยวๆ เลย มันขาดน้ำเด้ น้ำผัดบ่หลาย นี่ ก็แดงมากเลย ตัวนี้หัก
มันล้ม มันหัก
เออ มันล้มบ่ โอ้ย ตัวผู้หักมันมีแต่หมากเนาะ ป๊าด เป็นตาเสียดายอีหลี ผู้นี้หมากเป็น 10 หมากว่าใหญ่ๆ หนึ่ง หมากก็ยังอ่อนอีกเนาะ เอาไปเฮ็ด
ยังอ่อน
เออ มันอ่อนแฮง แต่เสียดายพี่น้อง เฮ้ย ปะ หมากงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาเสียดายเลย ลมพัด คันบ่ผูกไว้หิงกระเต็กแล้วเนาะ อันนี้ผูกไว้ตอกหลักพร้อม ปานน่ะยังหัก แต่ว่าหม่องของเฮานะ หม่องของบ่าวมีเพิ่นปลูกไว้นำ บัดสุกมาผาดเป็นแมงเป็นหยังหมด บัดอันนี้ผัดบ่ได้เป็นหยังเลย งามอีหลี หมากนะ งามงาม ใบก็เขียวคักขนาด แดดพี่น้องเอ้ย แดด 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 เป็นแล้วหมากโม
เอาเป็น
เออ มีหมากโมเนาะ ยังบ่ทันสุกดอกเนาะ
ยัง
โอ้ หน่วยเดียวก็มันคือขี้ร้ายแท้ โอ้ย มันบ่พอน้ำบ่หรือแนวใดเนาะ มีหมากโมนำหน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สวนเศรษฐกิจพอเพียง มีจักเจ้าปลูกนี่ ทั้งมีแต่ในนี่กับในเทิงนะบ่ ผู้เขาเจ้าปลูกหมากพริกนี่ แถวลุ่มบ่ได้มีเนาะ คือว่าเขาเจ้าบ่ได้ปลูกเนาะ ปะ เมือ บาดมันสุกเฮาสิพามาเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี